เกอร์ ว.จักรวุฒิครับ
วันนี้เราโชคดีแล้วเพราะเราเจอเฮงแต่เช้า
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา 3 อาทิตย์กว่าครับ
เลย
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ธรรมดาเจอยากชอบหมอบบนรถ
เพชร 40,000 ครับ
อ๋ออยู่ที่ใต้เลย
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมบ้างครับ
วัยรุ่นวิทย์ไปทุกเวที
ก็พี่ๆในค่ายครับ
อ๋อก็คือพวกพี่ๆในค่ายช่วยๆกันเนาะ
แต่ไม่มีคนรู้หรอกนั่งอยู่บนรถ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
19ครับ
เราสูงเท่าไหร่
175ครับ
น้ำหนักก็ปล่อยมากี่กิโลครับ
ประมาณ63กิโล
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับวันชนะ
ครับ
เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาไหม
ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ปะ
มัน มีหมัดต้นๆครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปดูบนเวทีครับ
เราก็ค่อยไปเรื่อยเนาะอย่างล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่นี่ปะ
ครับ ต่อยไว้ที่รังสิตครับ
อ๋อวันนั้นต่อยรังสิตวันนั้นต่อยเจอใครไว้
เจอกับบิลลี่ครับ
เป็นไง
ชนะครับ
ชนะเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
132ครับ
แล้ววันนี้
129ครับ
129เมื่อกี้เห็นสอบแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่2 ปอนด์กว่าครับ
2 ปอนด์นิดๆนะ
ใครขับรถให้พี่
ครับ
แต่ก็มีปัญหา
ใครขับรถให้
ครับ
สบายๆใช่ไหม
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
50 กว่าไฟต์ได้
50 กว่าไฟต์เนาะแล้ววันนี้เราคุมมาประมาณกี่กิโลไฟต์นี้
เคยมีสาวๆบ้าง
ประมาณ4-5 กิโล
4-5 กิโลนะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนสุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับฝากเชียร์ด้วยครับ
เจอ
ครับผมขอบคุณมากน้องชายครับ
ไหน